สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้าเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องเช่นเก่าเช่นเคยเด้อค่ะเนาะ ของวันที่ มื้อนี้วันที่ 29 แล้วเนาะค่ะ วันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ กะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะ แม่เพ็ญก็อยากมาโฆษณาหน่อยนึงค่ะ อย่าสู่ฟ้าวเบื่อนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางแล้วก็หาตัวเลขดีๆ เด็ดๆ เนาะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องนะคะ กะ FC คะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองเนาะ ครีมแคลเซียมเนาะ ยาตาก็สั่งจองมาได้เด้อค่ะ มีพร้อมส่งทุกเมื่อเนาะ ส่วนครีมหนึ่งชุด 1,300 บาทเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เอาลอตเตอรี่ก็จะเป็นชุด 1,200 บาทเนาะค่ะ FC ถ้าผู้ใดอยากได้แถมลอตเตอรี่ก็ 1,300 บาทเต็มถ้วนเนาะค่ะ เพราะว่าแม่จัดโปรให้เนาะ ให้ FC ได้เสี่ยงโชคกันค่ะ FC <coughs> ก็ส่วนผู้ใดจะสั่งจองบูชาเนาะค่ะ พญาเล็บคุดก็สั่งจองมาได้เด้อค่ะ ถ้าสั่งจอง ถ้าบูชาไปแล้วเนาะ แม่เพ็ญกับพี่พหัสก็จะนำรายชื่อ วันเดือนปีเกิดเนาะ ไปให้ปู่ 40 เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภให้ทุกคนเด้อค่ะ เพื่อให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาหาเนาะค่ะ น้องคำแพงไปไหนแล้วเนี่ย คำแพงไปไหนแล้ว ไปไสแล้วเนาะ สงสัยจะออกไปเล่นบ้านอาเดือนเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งปลาบ้านอาเดือนเนาะ อ่างปลา ไปค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ FC ฮ้อนหลายเนาะ FC เนาะ อยู่บ้านผู้ใดฮ้อนเนี่ยค่ะ ฮ้อนแฮงอีกแล้ว ฝนเพิ่งตกสองสามมื้อหลังฮ้อนอีกแล้วเนาะ นี่ค่ะ FC แนวทางเมื่อวานนี้เนาะ ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่เนาะ เข้าเนาะค่ะ เข้าที่ 35 ตรงๆ เลยเนาะค่ะ FC ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่เข้า 35 ตรงๆ เนาะ ส่วนของ ลาวพัฒนาของพี่พหัสพลาดเนาะค่ะ เพิ่นให้ 39 แต่ว่าออก 35 เนาะ เข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะ ส่วนฮานอยของคุณพหัสก็เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ 6 นี่ค่ะ จับคู่ให้แค่ 61 62 63 มันจะออก 60 แล้วก็ 69 เนาะ บ่ถึงคาดมันเนาะค่ะ FC พลาดไป ถ้าผู้ใดรูดก็จะได้เนาะค่ะ รูดได้ทั้งสองนอยเนาะ นี่ค่ะ ส่วนฮานอยของเซียนเชียงใหม่เข้าตัววิ่งตัวรูดทั้งสองนอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ 1 กับ 2 เข้าตัววิ่งตัวรูดทั้งสองตัวเนาะ แต่จับคู่บ่เข้าเนาะ ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ของเมื่อวานนี้ได้ไปแล้วเนาะ มีผู้ใดถูกแน่เนาะ ผู้ใดบ่ถูกเพิ่นก็เสียใจนำเนาะ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำค่ะ ผู้ใดบ่ถูกก็สู้ต่อค่ะ FC ตัวเลขมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นเคยบอกอยู่ว่าตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ นี่ค่ะ FC แนวทางฮานอยของพี่พหัสหรือว่าพหัส channel เนาะ วันนี้วันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2566 พี่พหัสให้วิ่งรูด 1 กับ 2 เนาะ 1 กับ 2 เด่นที่ 1 รอง 2 เด้อค่ะ จับคู่ให้ 12 13 14 15 23 24 26 27 เนาะ เน้นวงกลมให้ที่ 14 16 แล้วก็ 24 26 เด้อค่ะเนาะ <coughs> มาดคอใส่ FC แล้วบาดนี้ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของพหัส channel วิ่งรูด 1 กับ 2 เนาะ วิ่งรูด 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ให้ 12 13 14 16 23 24 26 27 เนาะ พี่พหัสเน้นให้ที่ 14 16 24 26 เด้อค่ะ <coughs> โอ้ย มาดคอ นี่ค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้เนาะ วันที่ 29 เมษายน 2566 เนาะ ได้ของพี่พหัสไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยจ้าเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ ฮานอยวิ่งรูด 2 กับ 3 เด้อค่ะ เน้นที่ 2 รอง 3 เนาะ เน้นที่ 2 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 2 รอง 3 ตัวจับคู่ให้มี 23 24 25 26 เนาะ 33 34 35 36 เนาะนะ เน้นที่ 23 แล้วก็ 25 33 แล้วก็ 35 เด้อค่ะ ค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปเลือกเล่นตัดเล่นกัน อย่าสู่เล่นหลายเนาะ เล่นน้อยๆ พอได้ฟัง พอได้ค่าปลาทูเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ วิ่งรูด 2 กับ 3 เด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ให้ 23 24 25 26 เนาะ แล้วก็ 33 34 35 36 ค่ะ เน้นที่ 23 แล้วก็ 25 33 แล้วก็ 35 เด้อค่ะเนาะ เน้นสอง เน้นสี่คู่นะคะ เอาแคปหน้าจอเอาจ้า FC ระหว่างของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่นะคะ เซียนเชียงใหม่เนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้า ตรงกันที่ 2 เนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ FC ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันเด้อจ้า กับแนวทางฮานอยแม่นๆ ของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ ผู้ใดสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเด้อค่ะเนาะ เข้าดีเนาะ ตามของอาจารย์ไสวนำเนาะค่ะ FC ของอาจารย์ไสว เข้าทุกมื้อเนาะ มื้อวานนี้ให้ 0 กับ 9 เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ มาทั้งสองตัวเต็มๆ เลยเนาะ ผู้ใดรูดได้เลย เด้งบนเด้งล่างเนาะ มื้อวานนี้เนาะ รูด 0 กับ 9 เนาะค่ะ ได้ 2 ไปหาคำแพงก่อนค่ะ สุดท้ายแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องนะคะ ทุกๆ ท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ความสุข ความสุข สมหวังดังปรารถนาทุกเมื่อ จ้า เฮ็ดหยังอาจารย์ อาบาบาบา กินข้าวกับพี่ฝนบ่ พี่ฝนป้อนข้าวอะไรกับน้อง ป้อนอะไรน้อง โอ้ย ร้อน ทำไมไม่เข้ามาอยู่ข้างใน มันร้อน มา เข้ามาในบ้านแล้ว พาน้องมากินในบ้านพี่ฝน พี่ฝน เรียกพี่ฝนเร็ว เรียกพี่ฝนเร็ว
มันขึ้นหลังอ่ะ
เอาหวัดดีจ้าก่อนลูก หวัดดีจ้า FC หน่อยค่ะ นี่เย็นสบายเนาะ เข้ามาในเฮียนพี่เนาะ พี่ฝนนี่พาน้องไปอยู่ข้างนอกร้อนเนาะ คำแพง มา มา ออกมา
กินข้าว
ออกมากินข้าวก่อนแล้ว มากินข้าวกับพี่ฝนแล้ว มันกินหลายอยู่บ่ ฝุ่น
กินข้าวเหนียวแล้วมากินนี่มา
บ่ เก่งมากเลย เอาขอบคุณ FC ด้วยลูก ขอบคุณ ขอบคุณจ้าสวยๆ ก่อน ขอบคุณจ้าแล้ว เอาสอบแม่ เอาขอบคุณจ้าก่อน ขอบคุณจ้า FC นะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่เพนและน้องคำแพงทุกๆ วันเด้อจ้า คลิปนี้แม่เพนกับน้องคำแพงก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปของอาจารย์ไสวแล้วก็ย่าขวัญเนาะค่ะ แต่ว่าของเซียนศรีสะเกษจะได้บ่น้อเนาะ เพราะว่าบ่เห็นเพิ่นอ่านไลน์แต่เมื่อวานนี้เนาะค่ะ เป็นจั่งใดเด้เนาะ เพิ่นบ่สำบายบ่เนาะ หรือว่าติดงานเนาะค่ะ ถ้าบ่สำบายก็ขอให้เพิ่นหายเร็วๆ เนาะ ค่ะ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ